เด็กน้อยอี อี อี อี
นี่พ่ออัน นี่คือแม่มัน นี่คือลูกมัน นั่นคือลุงข้างบ้าน ไม่รู้ นี่คือญาติ นี่คือพ่อมัน นี่คือแม่มัน นี่คือลุงข้างบ้าน โอ้โห ตัวเท่ากันฮะ มีลูกด้วย
ปีปี ปีปีปี
มาแล้วมาแล้ว
อี
ตัวใหญ่มากเลย ตัวหนึ่งไปแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้ว ระวังนะ มันจะกัดเอาเด้อ นี่มันพิษไปได้นะ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นี่คือพ่อหรือแม่วะ นี่ตัวอ้วนเนาะ ตัวนี้คงจะเป็นพ่อแม่ลุงข้างบ้านมั้ง นี่ตัวนั้นเป็นลุงข้างบ้าน นั่นลูกมันอะตัวหนึ่งอะ ดูกับแก้ครับกับแก้ ตุ๊กแก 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 ตอนนี้มันอยู่ข้างบ้านแล้วครับ มันอยู่ข้างไม้
เจ็บบิด
คือมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเห็นคนแล้วมันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้ากล้องตกลงไปหนีหาหนีมันนะ
ฮี ฮี บาม ฮี ไอฮี
เฮ้ยญาตินี่หยัง
ไอ
มันสิตกเตียง
ตุ๊ก ติ๊ก ตุ๊ก อี อี
สามตัวสี่ตัว เฮ้ย ทายถือข้างมาเลย
อี
ทายถืออยู่แต่มันอยู่คนละฝั่ง
อาบน้ำ
เอิญมันเร็วเอิญมันเร็ว เอิญมันเร็ว
น้ำ
เอิญมันเร็ว
น้ำ
ตุ๊กแก มีตัวอ้วนตัวนี้เพื่อนเลย เนี่ยมันไต่มาตัวนี้เดินถูกทางกับเพื่อนนะ นี่ เบิ้งจริงมันต้องมาเบิ้งในกล้อง พอเก็บปากอยู่นี่ นี่คือตุ๊กแกผี
อาม
ตุ๊กแกผี ตุ๊กแกสี่ตัว มีพ่อ มีแม่ มีลูก แล้วก็ลุงข้างบ้าน ตรงนั้นคือห้องน้ำของตุ๊กแกเพราะมันมีขี้
อี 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 อี
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็คือคน อย่ามาจับกล้อง เบิ่งไป
ดัง
เดี๋ยวเบิ่งกูตุ๊กแกผีเฮ้ยอย่ามันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ
ดง ดง
จักโตจักโต นี่เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วอย่าหนีกันเด้อตุ๊กแกผี
แม่
เฮ้ยนี่เฮียนมันนะเนี่ยอย่าไปรบกวนมันมันกำลังนอนกลางวันอยู่เนี่ย
ดัง
สามตัวเลยสี่ตัวกับลูกมันเนี่ยเห็นไหมลูกมันขึ้นมาแล้ว เรียกมันขึ้นมาแล้วเรียกมันขึ้นมา เออมันขึ้นมา เออเป็นตัวยานเป็นตัวยาน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ตุ๊กแกมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เอามือดีไปดูสิ เอามือดีลงไปสิ เอามือดีลงไป มันจะกัดมือบ่ เฮ้ย ตุ๊กแกผี ตุ๊กแกผีท่านวิ่งขึ้นมาตัวใครตัวมันนะจ๊ะ เฮ้ยตุ๊กแกผีนี่คือครอบครัวของตุ๊กแกครับ ครอบครัวตุ๊กแกมีพ่อ มีแม่มีลุงข้างบ้านแล้วก็มีลูกนะครับสี่ตัว แค่นี้เนาะ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ พ่อซีดปากมาเลยเก็บปาก เดี๋ยวซูมก่อนดูนิดนึง นี่คือ เนื้อพ่อนี่พ่อนี่แม่ นี่ลูกนี่ลุงข้างบ้านตัวใหญ่กว่าเพื่อน